เอามาเบิ่งเขาหาปลามื้อนี้ สูบปลา สิได้บ่ มีบ่ล่ะ ฮะ
แต่ว่ามันบ่เท่าปีกาย พู้น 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 ที่บักนึงเอาจนเป็นกิโลพู้น บักนึงโจกขึ้นอยู่พู้น ที่อยู่ในร่างที่ปลาใหญ่
ใช่ละปลาใหญ่
พู้นปลาใหญ่อีพู้น มันบ่เห็นบ่
ฮะ
น้ำพู้น
อยู่ในโจกขึ้น
ซาวขึ้นเบิ่ง
บ่ซาวหรอก มันสิเต้นออกเบิด
เบิ่งซาวให้มัน
ซาวเบาๆ
มึงคอยจมเบา
ตัวใดแล้วมันตัวใหญ่
โอ้โห
บ่ มันผสมปีกาย
ก็หลายเติบอยู่ ซ้ำนี่พอได้กินนั่นแหละ พอได้กินนะ อ่ะ โอ้ย น้ำ โอ้โห ปลาหมดแล้ว ตลาดได้บ่ ทีมงาน ได้ปลา
บ่มีลุงหมอ
ฮะ
ปลาบ่หลาย
หมดแล้ว มีปลาบ่ ทีมงานเก่า โอ้ เอาขึ้นมาเบิ่ง ไปไป โอ้โห ยกเบิ่งนะ
เห็นโตมันได้ลุงหมอ
โอ้
โอเค
พอได้กิน เอาปลา ปลา ปล่อยน้ำลงเอา มันหัว มาเบิ่ง อ้าว มาเบิ่งนะ เอาไหนมันได้ตัวนี้นะ ได้อยู่นี่ มาเบ เอา เออ
มีปลาน้อย มีปลาหลาย ปลาน้อย ปลาน้อย มันมีปลาใหญ่ มันบ่มีปลาน้อย ปลาใหญ่กินปลาน้อย
เอา พอได้กิน พอได้กิน บ่ได้ลงหรอก ขี้คร้านลง หากินอย่างเดียว
ปลาดุกหลายแท้นี่
หลายแม่ตัวนี้
โอ้ เอา เอา เอา
นี่พอไม่ยินหรอว่าปลาดุกกัน การละไม่ยินหรอ ไม่ต้องปลาดุกกัน
เอาวิ่งนะมันก่อน
วิ่งบ่มีเนี่ย
เขาไม่ขายว่ะ
เฮ้ย ลงมา ปูอาปลา ปลาปู แม่ใส่ละปลาใหญ่
ปลาใหญ่อยู่ในถัง
มองหันนี่บ่ คือจะเอาขึ้นมามองหัน
แม่น
มาไปแล้ว
เบิ่งปลากัน อันนี้ปลาเข็ง มีฮอดกบ ดูปลาค่อ อู้ย บิ๊ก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  แต่ละตัวใหญ่มัน โอ้โห นี่ครับ ปลาช่อน นี่ครับ พอได้กินอยู่ครับ
งุ้มปากมันเข้าก่อน งุ้มปากมันเข้าก่อน แม่น
เอาขึ้นมา
เออ งุ้มปากมันเข้า ดึงเลย ดึงนำเจ้าน่ะ ดึงซะก่อน เออ ดึงไปมาผูกไปหูมัน
ดึงให้มันหูดนะ มันจะเข้ามาหูดไหม
ปลาค่อน้อย
เอาไว้ในหั้น เอาไว้ในหั้น มันปลาอยู่ในหั้น ไม่พอจับ
เอาได้ดิวัด เอาได้ดิไป
นี่แหละ ดึงมองขอดๆ ไป
เอาขึ้น เอาขึ้น
ว่าไปเหมาปลาอยู่
เออ เอาขึ้น ขึ้น เอา
เมียนตัวเป็นหยังเป็นเมียน
เอา เบิ่งมัน เบิ่งปลามึง เต้นออกบ่นี่ ดูสิ มันตัวใหญ่ไหม โอ้ ยกมา เขย่าเขย่ามัน เอาเบิ่ง เอาขี้ดินออก เอายกเบิ่ง เขย่าก่อน เดี๋ยวจะเบิ่งปลานี่ อย่าฟ้าว คนจะเบิ่งปลา
ปลาสลิดใหญ่แฮงเว้ย
ปลาอย่างแน่นะ
ปลาค่อ
เอาไป ไป
แกะเสียวของแม่นี่เขาบอก
เอาเสียออก
ม้วนไปนั่นนะ
เอา ไปไหม เออ ไป ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ บ่ได้ถ่ายก็เป็นถ่ายเนาะ โอ้โห ไหนยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นในเบื้องแน่นี่ นี่ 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 เข้ากล้องแน่นี่ เออ ไปไป
เอายกกันนี่เนี่ย ยกหัวกะโหลกขึ้นเนี่ย
โอ้ ตัวใหญ่ไหม
ตัวไปถ่ายในเข่งนี่หมอ ตัวนี้ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวไปถ่ายในเข่ง
ใส่
นี่ตัวนี้แหละ
ใหญ่อยู่บ่
แม่น
ไหนดูดิ หุ่นเอาไปโคก ว้าย คือลึกแท้
เจ้าต้องอ้อมไป
บ่ เอาลงนี่ก่อนนี่ จะเบิ่งอยู่นี่ หุ่นเอาไปหุ่นทั้งโคกหุ่น หุ่นเอาไปทั้งโคกนี่ เอาว่าตัวหนึ่ง วันนี้เข่งมันเขียนอยู่ มันบ่ธรรมศาสตร์ นี่เอามาพี่ เออ เอามาจับจักตัว ดูครับดู ชม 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 เอามา ตัวใหญ่บ่ แต่ตัวใหญ่มาก โอ้ย ปลาอย่างนี่ ปลาเข็งบ่ ปลามันเอากันไวแฮง ตัวนี้บ่ใหญ่ ว้าย ปลาช่อนครับ ปลาช่อน เอ้ย นี่ครับ นี่ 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 เอ้ย ครับผม อ๋อ ช่อนครับ ช่อน โอ้โห บิ๊กเลย
บ้าเหรอบ่ม่วง
อ่ะ เทลง โอ้ เอาตัวใหญ่ๆ ขึ้นมา
อะไร
เหลือปะ
เนี่ยจับขึ้นมา เอาตัวใหญ่
ม่วงจับเลยม่วง
เอาสองตัวเลยมา จับเลย มา มา สูงๆ จังนะเนาะ เออ
เอาตัวนั้น
เอาตัว โอ้โห จับตัวหนึ่งสองมือ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว จะฝากเอาวิดีโอนำนะ เอาจับขึ้นมา พี่ถ่ายวิดีโอ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆ เออ ให้กูนะ ฮะ ไหนยกขึ้นมาอีกเด้ มีบ่
นั่นหลายแต่ละหอย หอยถูกเลย
อ้าว ไหนยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเบิ่ง
ไอเดียนให้นั่น
ปลายัง
นั่น ปลาดุก
ปลาขี้ตมตัวนี้
นี่ปลาดุกไข่เส้นแถวไข่หลายอยู่
เอาไปตั้งที่ลงเก็บบักหอย อ่ะ ใช้บักหอย โอ้ย หลายขนาด แต่ว่ามันสิอ้วนบ่ล่ะฮะ
มันก็บ่อ้วนดอก เดือนมันแกงเนาะ บ่ห่วงเนาะ
เอาละ แต่ว่าเขา พวกเขาอันไปขัวมามันอ้วนอยู่เด้ล่ะ
มันอยู่ในดินเด้ลุงหมอนี่ ตัวนี้มันอยู่ในน้ำ มันบ่
บ่
อ้วนมันเลย
หลายขนาด บักหอยก็หลาย ใส่ละแผนกเก็บหอยนี่ ใส่เบิ่งหน้าคุ ไอ้บักหอยหลาย อุ้ย มีแต่บักหอยได้นั่น พูด พูด เก็บ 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 พูด ปลารด ปลารดก็มี
ปลารดกับย่อใส่หอยกระเด็น ปลารดกระโดดใส่เองน่ะ
หอยครับ หอย หอยเยอะเลย เอาละครับ แบกขึ้นแล้ว เอาขึ้นทางไหนเนี่ย โอ้ มีล็อกเขาอย่างดี ปั๊บ เรียบร้อย นี่คือไทบ้านรับจ้างหาปลา เอาละครับ วิถีไทบ้าน กินหญ้าไป อย่านะ อย่ามานะ ข้อยกลัวแล้ว ย่าน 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 อ่ะ ปลานะครับ บ้านอีสานบ้านเฮา หาปลา หาปลา พอได้กินอยู่เขา อันนี้ยัง อุ้ย ปลาค่อ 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 อันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย ใกล้สิเบิดแล้ว พู้นอยู่ในอัน นี่ยังเขาเอิ้นลังบ่ อยู่ในลังอีกหลาย อันนี้ปลาเนี่ย ปลาน้อย อ่ะ ทีมงานสูบ
ปีนี้เด้อ เวลาไถนาเนี่ย เอาหลุมให้นำเลย
หาปลาครับ สาปลามื้อนี้ พอได้กินครับ พอได้กินหลายเติบอยู่ มาเด้อครับ มา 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 มาพี่น้อง
มาบ่ เอิ้นไผหรอ
เอิ้นคนผู้ชมแล้วเว้ย เอิ้นผู้ชมจากกรุงเทพฯนี่แหละ อายกมานะโว้ สมาชิกยูทูบ อ๋อ ลอยตามๆ เลย เอา ลอยเบิ่ง ลอยเบิ่ง
ไปหมดเลยวะ ไปหมดแล้ว ไปเนี่ย ปล่อยน้ำลงมา